ตัวเรื่องเลยนะครับผมช่วยด้วยเลย ลูกนี้ต้องเก็บขึ้นเลยนะครับ ก็ได้ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบ่าวเจ้าจงวิธีคุณป้าปลูกควนเคร็งนะครับ วันนี้ก็มาเล่ใส่ดักปลากันแล้วนะครับผม เนาะเรือ ตางเองมาเลยนะครับ หน้าเมงมากๆเลยแล้วก็ไล่วันเลยกันนะครับผมไม่ได้มาดู ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปเชิญรับชมนะครับผม ก็มาดูลูกเล็กกันนะครับผมนี่เลย อ่าใจเว้ยเว้ยเว้ยอยู่นะครับลูกปลาเลย อ๋อ ปลาโจนเจ้ยนะครับ เป็นปลาโจนเจ้ยตรงตัวกับปลาโม่หนึ่งตัวนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นโรยเปล่นี่น่าว่าไก่โจ้เต้งเลยนะครับโลปลาเลย เดี๋ยวไปดูกันโต๊ะนะครับลูกนี่ได้จ้ามตัวเลย นี่ลูกนี่น้ำขึ้นฟองอยู่แล้วนะครับผม นี่ต้องเก็บเลยกันนะครับน้ำเองปลาโจนนะครับผม ก็ได้เป็นปลาโจนหนึ่งตัวนะครับนี่ ลูกนี่ก็ไม่รู้ได้ไหมนะ โอ้ก็ได้เป็นปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ ตัวเรื่องเลยนะครับผมช่วยด้วยเลย ไอ้โต้งตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันโต๊ะนะครับผม กลับโกลูกนี่ใส่ให้นะครับผม นี่ หมายลักอย่างอยู่เลยนะครับ แต่ว่าใส่ให้นะครับผมไม่รู้ไปไหนหน้ามีคนเอานะครับเพราะว่า นี่หมายลักอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าว่าเป็นสัตว์ลากัน ใจจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่านี่ไม่มีไส้นะครับผม ก็น่าจะมีคนมาขโมยไส้ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันโต๊ะนะครับผม กลับนำโกเองเกือบหมดแล้วนะครับผม นี่มาเลยลูกนี่กันแล้วนะครับ อ่าหนึ่งตัวด้วยด้วยนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับผม ก็ปลาปึงก้าวนะวะว่าไม่ก่อยโลกแต่ไรดีนะครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวปลาออกก่อนนะครับ ลูกนี่ขึ้นฟองเห็นแต่ไกลเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าปลาไอ้เลยแล้วนะครับ อ่าปลาโจรแล้วนะครับผม ตัวต้วยๆนะครับตัวนี้ก็กินได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันโตนะครับผม นี่นะครับลูกนี่ใส่ก็ผิดปกติอยู่แล้วนะครับใส่โยนโยน ก็มีไล่คนจงใจว่าดักน้ำตื้นจังก็น้ำปุ่นไหนก็น้ำเนี่ยนะครับ น้ำเจียมตาตุ้มนะครับผม ใส่พับเป็นใส่สำหรับดักน้ำตื้นนะครับ นี่น้ำตื้นนะครับน้ำไม่ตึงกลึงใจที่นะครับผมนี่ ดัก น้ำตื้นนะครับใส่พับนี่มาเลยพ่นอ่านนะครับลูกนี่ สองตัวนะครับ นี่นะครับสองตัวนะครับลูกนี่ สองตัวตัวนึงเล็กตัวนึงใหญ่นะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นไส้ดักน้ำตื้นนะครับดักปลาเตกนะครับก็อยาก ดักปลาเตกเตกไปห้าลึกนะครับ นี่ตังเองอยู่เลยกันลูกนี้ตรงเรือนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันโต๊ะนะครับ มาดูลูกนี้กันนะครับนี่ไส้เปียกๆอยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาเลย อืมเป็นปลาดุกลาวนะครับผม ได้ปลาดุกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นู่นลูกนู่นก็มีรุ่นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยล่ะ นี่นะครับน้ำเองหมดเร็วนะครับผมนี่ ใส่ก็ตังแห้งอยู่เลยนะครับ แต่ก็ยังมีตัวนะครับผม ลูกนี้ต้องเก็บขึ้นเลยนะครับ ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวต้องเก็บขึ้นนะครับลูกนี้ปล่อยน้ำเองเลยไม่ติดดักตรงไหนนะครับปล่อยน้ำเองหมดเลยนะครับผม นี่น้ำเองหมดเลย ก็มาดูผลงานลูกชุดตายกันนะครับผม เป็นไตรตาอาเต้นกลึงนะครับ ก็ได้ปลาโจนเล็กหนึ่งตัวนะครับผม ก็ได้มาไล่ตัวเลยกันนะครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันที่บ้านนะครับว่าได้ปลากี่ตัววันนี้นะครับผม ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ ปลาผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ก็ปลาต่างหมดที่ได้ของวันนี้นะครับผม ก็เยอะพอสมควรนะครับ พอกลึงตุงซี่ลูกใหญ่นี่เลยนะครับผม ก็ประมาณ ห้ากิโลได้นะครับห้าถึงหกกิโลได้นะครับผม ก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็ได้เป็นปลาดุกสองตัวนะครับปลาหม้อประมาณเกือบเกือบกิโลนะครับ ที่เหลือก็เป็นปลาโจรหมดเลยนะครับผม ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับใส่ก็เก็บขึ้นมาไล่ลูกแล้วนะครับผมน้ำเอง ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ